ส่วนหรือหน่วยที่ใช้กรองเนี่ยประกอบด้วยหลอดเลือดทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยเมื่อไอ้สองโรคนี้เบาหวานความดันกระทบต่อหลอดเลือดโดยตรง เบาหวานความดันทำให้เกิดภาวะไตเสื่อมเรื้อรังได้ค่ะ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร เราต้องเข้าใจก่อนว่าโรคเบาหวานน่ะกับโรคความดันเนี่ยสองโรคนี้เป็นโรคที่กระทบต่อหลอดเลือดโดยตรง ทำให้หลอดเลือดเสื่อม ทำให้หลอดเลือดเกิดการอักเสบนะคะ แล้วที่ไตหน่วยกรองไต ไตเป็นอวัยวะที่กรองของเสียของร่างกาย ส่วนหรือหน่วยที่ใช้กรองเนี่ยประกอบด้วยหลอดเลือดทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยเมื่อไอ้สองโรคนี้เบาหวานความดันกระทบต่อหลอดเลือดโดยตรง หลอดเลือดทั่วร่างกายนะคะ และไตเขาเรียกว่าเป็นอวัยวะปลายทางของโรค โรคเบาหวานและโรคความดัน ดังนั้นไตในนั้นน่ะในการที่มันจะกรองได้เนี่ยมันจะต้องมีเขาเรียกว่าหน่วยกรองไต ในหน่วยกรองไตเนี่ยประกอบไปด้วยกระจุกเลือดเส้นเลือดฝอยอะค่ะเยอะมากๆเลย แล้วเบาหวานและความดันทำให้หลอดเลือดเสื่อม หน่วยกรองไตก็เลยต้องเสื่อมนะคะ เกิดการตีบเกิดการตันแล้วมันจะไปกรองของเสียออกจากร่างกายได้อย่างไร เมื่อที่เขาเรียกว่าความดันลงไตเบาหวานลงไตค่ะ คุณจึงเจอกับภาวะไตเสื่อมเรื้อรัง ดังนั้นถ้าใครก็ตามนะคะ เป็นสองโรคนี้นะ แล้วกินยามาต่อเนื่องแบบ สิบ ปี ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ย แล้วก็ยังต้องกินอยู่นะคะ จริงๆแล้วควรจะต้องเริ่มเช็ค ตั้งแต่คุณเริ่มเป็นเริ่มกินยามาได้ปี สอง ปีก็ควรจะเริ่มเช็คค่าไตได้แล้วค่ะ ควรจะต้องอ่านค่าไตให้เป็นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ารู้ช้าเกินไป คุณไปรู้เอาไตเสื่อมระยะที่สี่ แบบนี้บางคนบางคนไม่ทันจริงๆ ถ้าไตนะคะ ค่าการทำงานของไตเนี่ย ถ้าใครเสื่อมตั้งแต่ สาม บี ลงไปนะ สาม บี สี่ และ ห้า ถ้า สาม บี แล้วเนี่ย เรียกได้ว่าจะเสื่อมไปลงระยะ สี่ ระยะ ห้า ได้ง่ายมาก เร็วมากๆเลย ยิ่งถ้าดูแลไม่ทัน การดูแลให้ทันคือการคุมอาหารให้ถูกต้อง ถ้าคุมไม่ทันนะ ไประยะ สี่ ง่ายมาก ไวมากๆนะคะ หลายๆท่านที่เข้าปรึกษานี้เนี่ย อายุ ห้าสิบ ก็ไตเสื่อมระยะ สี่ ระยะ ห้า ไม่สี่อ่ะ ห้า นะคะ หลายท่านมากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพที่ผ่านการค้นคว้ารวบรวมและการเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องที่ดูอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะ เรื่องหัวใจและหลอดเลือดไว้ใจนี้ค่ะ